สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผม PrinceBU กับ FIFA Online สาม นะครับ และวันนี้นะครับผมก็จะมาตีบวกนะครับ กับปิตันนะครับกะปิตัน <laughs> ภาษาอิตาลีเรียกอย่างนี้กัปตันครับกัปตันทีมของ เอซีมิลานครับผมคนปัจจุบันนะฮะซึ่งเป็นคนที่แฟนๆเนี่ยเชิดชูบูชาว่าควรจะไปไกลๆนะฮะ <laughs> ชิวนะฮะอ๋อไม่ใช่ลั่นลั่น <laughs> โอเคครับผมวันนี้พี่เขาพี่มีพี่ในกลุ่มนะครับฝากมาตีบวกริคาโดมอนโตลิโวนะครับบอกน้องบูจัดให้พี่หน่อยนะครับบวกแปดนะฮะซึ่งก็ขอบคุณพี่เขามากๆนะครับที่อุตส่าห์มั่นใจในฝีมือของผม <laughs> นะครับอ่ะโอเคบวกบวกแปดราคาเจ็ดสิบเจ็ดล้านเก้าแสนนะครับ อ้าวมีแต้มให้ด้วยอ่ะโอเคเขายังชั่วหน่อยนะฮะถือว่าพี่เขาเตรียมพร้อมมาอย่างดีโอเคเราไปลุยกันเลยอืมบวกแปดบวกแปดเนี่ยผมลองสูตรสิบสองครั้งดูดีกว่าครับคราวที่แล้วเดี๋ยวใช้สูตรแปดครั้งเนี่ยพังพินาศครับผม <laughs> อ่ะโอเคนะครับผมนะครับยิ้มหวานมาเลยกัปตันหกนะครับดูสิครับว่ายิ้มหวานของกัปตันเนี่ยจะทำให้ได้บวกแปดแล้วเปล่านะครับอ่ะแปดละแปดละเก้าแล้วครับผมเก้าแล้วสิบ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 เอ็ดครับ eleven ครับ seven eleven แน่นอน <laughs> สิบสองเอาแล้วสิบสองแล้วสิบสองเอาอีกหน่อยนึงแฉดเอ้ามามากัปตันว่าไงกัปตันสิบสองครั้งเลยนะกัปตันกัปตัน <laughs> แดดแม่งเลย <laughs> กัปตันครับอยู่ยังคงอยู่กับเราต่อไปนะครับเป็นข่าวดีของแฟนมิลานทุกคนเหรอ <laughs> นะครับก็โอเคครับผมนะครับใครอยากให้บวกเจ็ดบวกแปดบวกหกนะครับอันนี้ผมค่อนข้างจะพิจารณาเร็วนะครับ <laughs> รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง <laughs> นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับผมอย่าลืมกด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ